สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเด็ดเลขเด็ดมาเลยค่ะ สูตรนะคะก็จะเป็น สี่ สูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็นหลักร้อยรองที่สองบวกหลักหน่วยรองที่หนึ่งหลักพันรองที่สามบวกหลักร้อยรองที่สามหลักสิบรองที่สองบวกหลักพันรองที่สองและหลักสิบรองที่สามบวกหลักสิบรองที่สองค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ สูตรของเรานะคะบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยนะคะ เอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเลยค่ะ ก็นำผลรางวัลใหญ่ของงวดก่อนหน้านะคะ มาทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น สิบสามคูณแปดสิบหกนะคะ เท่ากับ หนึ่ง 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 แปด ค่ะ สิบแปดคูณสี่สิบนะคะ เท่ากับ เจ็ด สอง ศูนย์ หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ค่ะ ยี่สิบหกคูณสามสิบหกนะคะ เท่ากับ เก้า สาม หก หลักพันไม่มีก็ใส่เลขศูนย์เช่นเดียวกันค่ะ เลขเดี่ยวที่เราได้นะคะ นั่นคือ หก สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ เจ็ด แปด และ เก้า ค่ะ ตัวเลขจากศูนย์นะคะ ก็จะได้เป็น เจ็ดบวกแปด เท่ากับ สิบห้า ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขห้าค่ะ ศูนย์บวกเก้า เท่ากับ เก้า สองบวกศูนย์ เท่ากับ สอง สามบวกสอง เท่ากับ ห้า เลขเด็ดที่เราได้นะคะ นั่นคือ หนึ่ง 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 แปด ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม หก หก สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า และ สาม ศูนย์ หนึ่ง แปด ค่ะ ตัวเลขรางวัลใหญ่ที่เข้านะคะ ในสูตรนี้มีด้วยกันทั้งหมด สอง รางวัลด้วยกันค่ะ นั่นคือ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง และ ห้า เก้า สอง ห้า ค่ะ ตัวเลขที่เข้านะคะ ก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดมาเลในงวดที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ก่อนออก ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะได้เป็น ห้าสิบเก้า คูณ ยี่สิบห้า นะคะ เท่ากับ หนึ่ง สี่ เจ็ด ห้า สิบสี่คูณหกสิบเก้าค่ะเท่ากับเก้าหกหกหลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ค่ะหกสิบสามคูณสิบเอ็ดนะคะเท่ากับหก เก้า สามหลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ค่ะเลขเดียวที่เราได้นะคะนั่นคือเจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หกและสามค่ะ ตัวเลขจากศูนย์นะคะก็จะได้เป็นเก้าบวกห้าเท่ากับสิบสี่ค่ะใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสี่นะคะ ศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกศูนย์เท่ากับหก และเก้าบวกหกเท่ากับสิบห้าใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขห้าค่ะ เลขเด็ดที่เราจะจับคู่ให้คุณในงวดที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะก็จะได้เป็น หนึ่ง สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ หก เก้า สาม เก้า ศูนย์ หก สาม เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ หก หก ห้า เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด และหก สี่ เจ็ด ห้า ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปนะคะจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆสูตรใหม่ๆสูตรเลขเด็ดปังๆมาให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันในงวดต่องวดค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย